บางจากจัดโปรวันสีม่วงลดราคาน้ำมันไฮพรีเมียม 5 บาทต่อลิตร เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลปีใหม่ทั่วประเทศครับ พบ Zeekr 007 Station Wagon วิ่งทดสอบบนถนนที่ประเทศจีน คาดว่าจะเปิดตัวช่วงปีหน้า BYD Atto 2 หรือว่า Yuan Up เตรียมเปิดตัวที่ประเทศอังกฤษต้นปี 2025 คาดว่าระยะทางวิ่งได้ไกล 311 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และ BYD เองนะครับกำลังทดสอบระบบขับขี่อัจฉริยะ Urban Pilot Intelligent Driving ใน BYD Han Porsche 718 Boxster และ Cayman โมเดลไฟฟ้าอาจจะเลื่อนการเปิดตัว เพราะว่าแบรนด์ยังไม่แน่ใจเรื่องของดีไซน์แบตเตอรี่ครับ รายละเอียดคลิปสรุปข่าววงการรถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ผมเล่าให้ฟังครับ บางจากเตรียมมอบความสุขให้ชาวไทยนะครับด้วยโปรโมชั่นวันสีม่วงที่จะเป็นการลดราคาน้ำมันกลุ่ม High Premium ลิตรละ 5 บาท โดยที่ไม่มีขั้นต่ำครับ โดยน้ำมันที่เข้าร่วมรายการจะประกอบไปด้วย High Premium 97 และ High Premium Diesel S โดยโปรโมชั่นนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม เวลาเที่ยงคืน 1 นาที และจะสิ้นสุดในวันที่ 1 มกราคม ปี 2568 ครับหรือจนกว่าน้ำมันจะหมดในแต่ละสถานีบริการ โดยสามารถใช้งานได้ที่สถานีบริการน้ำมันปั๊มบางจาก และปั๊มน้ำมันเอสโซเดิมที่ร่วมรายการครับ โปรโมชั่นนี้นะครับยังสามารถใช้ร่วมกับรายการส่งเสริมการขายสินค้าอื่น ไม่ว่าจะเป็นการสะสมแต้มสมาชิกบางจากกรีนไมล์และการแจกน้ำดื่มรวมถึงสิทธิพิเศษเพิ่มเติมที่บางจากได้เตรียมไว้ให้กับลูกค้าครับ โดยรายละเอียดสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ใต้ลิงก์นี้เลยครับ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับได้มีการโพสต์ภาพรถ Zeekr 007 Station Wagon ที่อยู่บนรถบรรทุกและเป็นรถพรางตัวนะครับ แต่ล่าสุดได้มีภาพหลุด Spy Shot ที่ 007 Station Wagon นี้ได้วิ่งทดสอบบนประเทศจีนอย่างเป็นทางการแล้วครับ แล้วก็รูปทรงและดีไซน์คล้ายคลึงกับภาพ render ของ Sugar Design ครับ ภาพ Spy Shot ล่าสุดนะครับเผยให้เห็นถึง Zeekr 007 Station Wagon ที่ด้านหน้านะครับมีความใหญ่เหมือนกับ Zeekr 007 รุ่นซีดาน แต่จะแตกต่างกันที่ประตูด้านหลังนะครับจะมีความลาดเอียง และหน้าต่างระหว่างเสา C และเสา D ถึงแม้ว่าประตูท้ายจะเปลี่ยนไปจากเวอร์ชันซีดาน แต่ก็สังเกตได้ว่ามีชุดไฟท้ายแบบยาว ค่อนข้างที่จะคล้ายกันครับ และคาดว่าขนาดตัวถังของ Station Wagon นั้น ก็จะใกล้เคียงกับตัวซีดาน และก็ยังคงใช้แพลตฟอร์มเดียวกันครับ นั่นก็คือ SEA ของ Geely และฐานล้อจะมีความยาวอยู่ที่ 2,928 มิลลิเมตรครับ คาดว่าราคาของ Zeekr 007 Station Wagon จะตกอยู่ประมาณ 200,000 ถึง 205,000 หยวนครับ โดยคู่แข่งหลักจะเป็น NIO ET5T และเรื่องของระบบส่งกำลังคาดว่า 007 Station Wagon คันนี้จะมีทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ โดยทั้ง 2 รุ่นนะครับจะได้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 310 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด 440 นิวตันเมตร และในรุ่นมอเตอร์คู่จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับ ส่งกำลัง 165 กิโลวัตต์ และแรงบิดเพิ่มที่ 270 นิวตันเมตรครับ และคาดว่าตัวเลือกของแบตเตอรี่นะครับจะเหมือนกับเวอร์ชันซีดานที่ให้เลือกระหว่างลิเธียมไอออน LFP ความจุ 75 กิโลวัตต์อาวและแบตเตอรี่ NMC ของฉีหลินนะครับความจุ 100 กิโลวัตต์อาวซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ Golden Brick ที่พัฒนาโดย Zeekr และทางแบรนด์เคลมว่าชาร์จไวมากๆ แบบ 5.5C ที่ชาร์จจาก 10%ถึง 80%ใน 10.5 นาทีเท่านั้นครับ และนอกจากนี้ระบบขับขี่อัจฉริยะของ 007 Station Wagon จะมาพร้อมกับระบบ ฮอฮาน 2.0 ของ Zeekr หรือว่าอาจจะได้เวอร์ชันที่สูงกว่า ซึ่งระบบนี้นะครับทำงานด้วยเซ็นเซอร์ LiDAR ร่วมกับภาพและเซ็นเซอร์รอบคันมากกว่า 30 ตัว ใช้ร่วมกับชิปประมวลผล NVIDIA Orin X ถึง 2 ตัวครับ เหตุผลที่ Zeekr ทำตัว 007 Station Wagon ออกมานะครับ เนื่องจากต้องการจะบุกตลาดยุโรป เพราะเรารู้กันดีอยู่แล้วครับว่าตลาดยุโรปนั้นค่อนข้างนิยมในเรื่องของรถท้ายแบบวากอนนั่นเองครับ BYD Atto 2 หรือ Yuan Up นะครับจะเปิดตัวที่อังกฤษช่วงต้นปี 2025 นี้ และจะทำระยะวิ่งไกลสูงสุดที่ 311 กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ BYD Atto 2 คันนี้เป็นรถ SUV ไฟฟ้าขนาดเล็กที่อยู่ในซีรีส์ Dynasty นะครับ และคันนี้จะจัดจำหน่ายเป็นรุ่นมอเตอร์เดี่ยวกำลังสูงสุด 130 กิโลวัตต์ หรือว่า 174 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 290 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 42.4 กิโลวัตต์อาวสามารถทำระยะวิ่งไกลสูงสุดอย่างที่แจ้งไปครับ 311 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ส่วนการออกแบบภายนอกของ BYD Atto 2 คันนี้นะครับ จะได้ดีไซน์ด้านหน้าแบบ Dragon Face ยกเว้นโลโก้อักษรตัว G นะครับ หยวนที่ถูกแทนด้วยโลโก้ BYD แทน เพื่อเป็นการตีตลาดต่างประเทศครับ และด้านล่างของส่วนหน้าจะแตกต่างจากเวอร์ชันจีนเล็กน้อยครับ โดยคันนี้จะใช้ e-platform 3.0 ของ BYD และฐานล้อจะยาวอยู่ที่ 2,620 มิลลิเมตรครับ ส่วนการออกแบบภายในนะครับก็จะได้การตกแต่งด้วยโทนสีดำและเบจผสมกัน ได้จอแดชบอร์ดหลังพวงมาลัยนะครับ 8.8 นิ้วสำหรับผู้ขับขี่และหน้าจอกลาง Infotainment 12.8 นิ้ว และใช้พวงมาลัยแบบ 4 ก้านท้ายตัด และมีปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ที่พวงมาลัยคอนโซลกลาง และเบาะนะครับใช้วัสดุหนังและหนังกลับนะครับ ซึ่งในเดือนพฤศจิกายน BYD Yuan Up ขายได้ถึง 24,070 คัน ถือว่าเพิ่มมา 2%จากเดือนก่อนหน้า ทำให้ปริมาณการขายสะสมตอนนี้อยู่ที่ 133,633 คัน นับตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกที่ประเทศจีนนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมปี 2024 และก่อนหน้านี้ BYD Yuan Up เคยได้ใช้ชื่อ BYD Yuan Pro ในตลาดอเมริกาใต้มาก่อน แต่ในการเปิดตัวที่อังกฤษนะครับ BYD เลือกที่จะใช้ชื่อว่า Atto 2 แทน และทาง BYD ออสเตรเลียเองก็ได้ยื่นจดเครื่องหมายการค้าสำหรับ Atto 3 Up ซึ่งคาดเดาได้ว่านะครับอาจจะเป็นรถหยวน Up นั่นเองครับ และล่าสุด BYD เองก็ได้ประกาศผ่านเวยป๋อว่ากำลังพัฒนาระบบขับขี่อัจฉริยะอย่าง Urban Pilot Intelligent Driving ที่ได้นำไปทดสอบใน BYD Han ปี 2025 นะครับ ที่ได้ทดสอบบนถนนเซินเจิ้นจงซานลิงที่มีระยะทางยาวถึง 50 กิโลเมตร และไม่ได้มีการแทรกแซงในระบบขับขี่อัตโนมัติแต่อย่างใดครับโดยถนนเส้นนี้นะครับเป็นการรวมสะพานและอุโมงค์ที่เชื่อมระหว่างเมืองเซินเจิ้นและจงซานที่ได้เปิดใช้งานช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี 2024 นี้ และเป็นส่วนหนึ่งของทางด่วน G2518 ที่มีเลนวิ่งรวมทั้งหมด 4 เลน และปริมาณใช้งานเส้นทางนี้นะครับ 100,000 คันต่อวันเลยทีเดียว โดย BYD ได้ทดสอบในฮั่นรุ่นปี 2025 ที่ได้เปิดตัววันที่ 9 กันยายน พร้อมกับระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะขั้นสูงอย่าง Eye of Gods D Pilot 300 ซึ่งเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยครับ โดยเฉพาะรุ่นที่ได้ติดตั้งระบบขับขี่อัจฉริยะมาด้วย โดยคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับ LiDAR 1 ตัว เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร 5 ตัว กล้องพาโนรามา 4 ตัว และกล้องช่วยขับขี่ 7 ตัว ทำงานกับ NVIDIA Orin X ตัวเดียวนะครับ ที่จะสามารถประมวลผลการขับขี่อัจฉริยะได้ ถึงแม้ว่าแบรนด์อื่นๆนะครับจะใช้ชิปตัวนี้ถึง 2 ตัว แต่ BYD ก็ใช้เพียงตัวเดียวครับ และรองรับระบบการขับขี่ในย่านความเร็วสูง ในเมือง และการจดจำสัญญาณไฟจราจร และจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ ผ่านการอัปเกรด OTA นั่นเองครับ โดยสำหรับ BYD Han นะครับที่วางขายที่ประเทศจีนจะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะครับได้แก่ Han DM ที่เป็น Plug-in Hybrid และรุ่นไฟฟ้าล้วนสำหรับโฉมปี 2025 จะมาพร้อมกับสีใหม่อย่างเว่ยหยางเกร และชุดแต่งสปอร์ตสีดำรอบคันครับ โดยรุ่น Plug-in Hybrid จะใช้เทคโนโลยี DM 5.0 ใหม่ที่ได้เครื่องยนต์ 1.5T 115 กิโลวัตต์ พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าส่งกำลัง 200 กิโลวัตต์ แบตเตอรี่ 18.31 กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ 125 กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน CLTC และสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดทั้งสันดาปและไฟฟ้านะครับ 1,350 กิโลเมตร โดยราคารุ่น Plug-in Hybrid จะตกเป็นเงินไทยประมาณ 825,000 บาทนะครับ ไปจนถึงรุ่นท็อปประมาณ 1.12 ล้านบาทครับ ส่วนรุ่นไฟฟ้า 100% ได้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 150 ไปจนถึง 180 กิโลวัตต์ พร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 60.48 กิโลวัตต์อาวโดยราคาจะเริ่มต้นประมาณ 895,000 บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปนะครับ 1.17 ล้านครับ Porsche กำลังประสบปัญหาในการพัฒนา 718 Cayman และ Boxster ในโมเดลไฟฟ้าครับ เนื่องจากสื่อที่เยอรมันได้เผยว่าถ้าแบรนด์ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ อาจจะทำให้ส่งผลการเปิดตัวนะครับอาจจะล่าช้าไปได้ เนื่องจากแบรนด์นั้นยังไม่พอใจในเรื่องของดีไซน์แบตเตอรี่ และความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ 718 ที่ต้องการจำลอง feeling การขับขี่ให้ใกล้เคียงกับเครื่องสันดาปที่วางกลางที่สุดครับ การจำลองสมรรถนะและ feeling การขับขี่ในรถสปอร์ตไฟฟ้าก็ทำให้วิศวกรของ Porsche เองนะครับต้องกลับมาทบทวนการออกแบบอยู่หลายครั้ง และแต่ละครั้งที่แก้ไขเรื่องของแบตเตอรี่ใหม่จำเป็นจะต้องส่งแบตเตอรี่กลับไปยัง Valmet Automotive ที่เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ให้กับทาง Porsche นะครับ ซึ่งทาง Valmet ก็เริ่มไม่พอใจกับการเปลี่ยนแปลงที่บ่อยครั้ง และได้เริ่มเรียกเก็บค่าพัฒนาเพิ่มเติมครับ แต่ทาง Porsche เองก็ลังเลที่จะจ่ายเงินเพิ่มเติม แต่ทาง Porsche เองนะครับก็ยังยืนยันว่ารุ่น 718 ไฟฟ้าจะมุ่งเน้นให้การขับขี่นั้นได้ความสมดุลและ balance ตามสไตล์รถเครื่องวางกลาง ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับจะมีขนาดเล็ก แต่ก็ยังถือว่ามีน้ำหนักที่สูงอยู่ครับ และจะส่งผลต่อเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถ เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับมักจะส่งผลต่อมวลอื่นๆและแพลตฟอร์มของรถตามไปด้วยนั่นเองครับ และตัวแทนจำหน่ายของ Porsche เองก็ได้เผยเมื่อเดือนมิถุนายนว่า Porsche 718 Boxster และ Cayman รุ่นสันดาปจะยุติการผลิตในช่วงเดือนตุลาคมปี 2025 เพื่อเตรียมการสำหรับรุ่นไฟฟ้านะครับที่อาจจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 หรือต้นปี 2026 แต่หาก Porsche ยังคงแก้ไขสเปคที่สำคัญอยู่กับรถตัวนี้นะครับกำหนดการก็มีสิทธิ์ที่จะล่าช้าตามไปด้วยครับ แม้ว่าข่าวการล่าช้าของ 718 โมเดลไฟฟ้า รวมถึงงบประมาณที่เพิ่มขึ้นในการผลิตอาจจะไม่ใช่ข่าวดีของ Porsche นะครับ แต่แบรนด์เองก็ได้ปรับกลยุทธ์การเปิดตัวรุ่นไฟฟ้าใหม่ๆ ด้วยการผลิต Porsche Cayenne โมเดลไฟฟ้าใหม่ที่คาดว่าจะเริ่มต้นเร็วๆนี้ และในขณะเดียวกันครับก็ได้เริ่มพัฒนารถ SUV ไฟฟ้า 3 ตอนรุ่นใหม่ที่ใช้ codename ว่า K1 ซึ่งจะตามมาในปี 2027 นี้ครับ และนี่คือคลิปสรุปข่าวที่ผมนนท์มดได้มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่องเราไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้รวมถึงการรีวิวรถต่างๆในอนาคตของพวกเราด้วยครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ